สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกไฟเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูว่าทีมโปเกมอนที่เก่งที่สุดของคาซึมิเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ และตัวทั้งหกนี้ก็จะเป็นตัวจาก Official เลยนะครับ ไม่ใช่ตัวสมมุตินะ เออ อ่าไปฟังดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกแน่นอนคือแกดอสของคาซึมินั่นเอง แกดอสของคาซึมิเนี่ย แต่เดิมคาซึมิเขาเป็นคนที่ไม่ชอบแกดอสนะผมถึงขั้นเกลียดเลยก็ว่าได้ แต่ก็มีอยู่ตอนหนึ่งในช่วงปลาย Gen สองนะผมที่คาซึมิต้องมาดูแลแกดอสนะ ก็เลยเลิกเกลียดแกดอสไปถึงขนาดจับแกดอสมาเป็นโปเกมอนของตัวเองเลยด้วย แล้วแกดอสของคาซึมิเนี่ยบอกได้เลยนะว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าสามารถพ่นไฟได้ด้วย โอ้โหขี้โกงมากเป็นโปเกมอนน้ำแต่พ่นไฟได้ แถมไม่พอในภาคซันมูนยังแปลงเมกาได้อีก โอ้โห บอกได้เลยว่าแกดอสของคาซึมิเนี่ยน่าจะเป็นโปเกมอนที่เก่งที่สุดของคาซึมิแล้วล่ะ เออแปลงเมกาได้ด้วยอ่ะ คิดดูดิ เท่มาก ตัวต่อไปตัวเนี้ย ถ้าดูเผินๆก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่เก่งหรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือโกดักของคาซึมินั่นเองนะโปเกมอนเป็ดที่ปวดหัวตลอดเวลานั่นเอง แต่ความเก่งของมันก็คือถ้าเกิดมันปวดหัวถึงขีดสุดแล้วอ่ะ มันจะปลดปล่อยพลังจิตที่แข็งแกร่งมากๆออกมา ซึ่งมันก็เคยใช้พลังเนี้ยในการช่วยพวกซาโตชิจากการแก๊งล็อกเก็ตอยู่หลายครั้งมากๆนะครับ ก็ถือได้เลยว่าโปเกมอนที่เก่งแน่นอน คาซึมิยังหลังก็ชอบมันด้วยนะ อืม ไม่เลว ตัวต่อไปก็คือเนียวโลโตโนะนะครับผม เป็นโปเกมอนกบนั่นเองที่มีวงอยู่ตรงท้องนะ เออ พัฒนาแต่ร่างแรกเลยจนมาร่างสามตอน Gen สองนะครับ เออ ถามว่าเก่งไหมก็เก่งอยู่ระดับหนึ่งเลยแหละ เออ ล่าสุดก็ชนะเพกานิของซาโตชิไปด้วยนะ เออเขาถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่าตอนนั้นซาโตชิเป็นแชมป์โลกกันด้วยนะอย่าลืม ต่อไปก็คือซานีโกะนั่นเองนะผมโปเกมอนปะการังของเรานะ เออ ความเก่งของมันก็เคยได้โชว์ในอุซึมากิครับนะ ที่แข่งกับโปเกมอนน้ำอย่างเดียวอะ่ะ เออต้องถือว่าเก่งเลยแหละ มีท่าแบบฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บด้วยอ่ะ เออขี้โกงมากใช้ได้เลย ตัวต่อไปก็คือทูนะครับผมหรือซีด้านั่นเองซีด้าก็คือไอ้โปเกมอนมังกรของ Gen สองอ่ะ นอกจากบัตรกีฬาก็จะมีตัวนี้แหละเป็นโปเกมอนมังกรนะครับผม ความเก่งก็แน่นอนแหละว่าเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนมังกรนะนะ ถ้าเกิดพัฒนาเป็นร่างสามนี่คือแบบโหเก่งอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผม เพราะตอนนี้ของคาซึมิมันยังเป็นแค่ทักทูร่างแรกอะนะ เออ ถ้าพัฒนาเป็นร่างสามเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเก่งแน่นอนนะครับ จริงๆ ตัวสุดท้ายแน่นอนตัวที่คาซึมิเนี่ยอุ้มมาตลอดเลยตั้งแต่ gen หนึ่งถึง gen สองก็คือ โทเงตี้นั่นเอง ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นโทเงติกไปแล้วร่างสองนะในช่วงของ gen สาม แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดคาซึมิได้กลับมาเจอกับโทเงตี้อีก และได้เกิดได้กลับมาร่วมเดินทางด้วยกันอีกอะ โทเงตี้ก็น่าจะเป็นร่างสามแล้วก็คือโทเงคิดนั่นเอง โทเงคิดก็เป็นโปเกมอนที่เก่งมากๆอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครเล่นเกมก็จะรู้นะ เออ เป็นโปเกมอน fairy ด้วย เรียกว่าเป็นตัวแท้งของคาซึมิเรียกว่าได้ บอกได้เลยตอนนี้ เนาะเป็นตัวแบบไม้ตาย เพราะว่าทีมของคาซึมิที่พูดมาเนี่ย มันจะเป็นแบบธาตุน้ำเกือบหมดเลยนะ มีแค่โทเงคิดเนี่ยแหละที่ไม่ใช่ธาตุน้ำ เออ เจ๋งเลยแหละ และนี่ก็คือ หก ตัวของทีมโปเกมอนของคาซึมิที่ผมคิดว่า เก่งที่สุดแล้วนะครับ จริงๆยังมีอีก สาม ตัวนะ ก็คือสตาร์มี่ร่างแรกร่างสองอ่ะ แล้วก็ไอตัวปลานั่นน่ะโทสกินโดอ่ะ เออ แต่มันไม่ค่อยเก่งเท่ากับ หก ตัวนี้ผม ผมก็เลยไม่มา จัดอยู่ใน หก ตัวนี้นั่นเอง ก็ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เออ ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมอยากจะถึงผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเร็วๆนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ